เราถึงเชื่อไงว่ามันไม่จริง พวกนี้มันหลอก บางคนก็เห็นไหม FC ว่าเป็นนักธุรกิจ มีธุรกิจ โอ้โห อยู่ต่างประเทศก็มีหลายที่นะ มาถึงเมืองไทยก็ โอ้โห เราคิดว่า โอ้โห เขาก็เป็นนักธุรกิจเนาะ นู่นนี่นั่นน่ะ พอดูไปดูมา เอ้า มาขายข้าวเกรียบอยู่แถวชายหาดนี่ เอ้า <laughs> นักธุรกิจเลยวะ มาขายข้าวเกรียบอยู่แถวชายหาด มันใช่ที่ไหนแล้ว FC มันดูแล้วมันย้อนแย้งกับคำพูดเหลือเกิน เป็นเจ้าของนักธุรกิจหลายบริษัทอย่างเงี้ย FC ก็ต้องเล็งแล้วว่า โอ้โห เขามาทีเนี่ย นั่งเครื่องชั้น business นะ หรือว่าชั้นธุรกิจ โอ้ นั่งเครื่องมาเลย business class แหม อย่างเลิศหรูเลย ลงมาก็กินแบบเข้าโรงแรมแบบ 5 ดาวเลย กินหรูอะ แต่ว่ามาขายข้าวเกรียบอยู่แถวชายหาดเนี่ย มันใช่ไหม FC หรือว่าเขาเปิดตลาดใหม่ก็ไม่รู้นะ <laughs> อาจจะงงนะ เจอมาเยอะคนแบบนี้ FC นะ มันย้อนแย้ง บางคนก็บอก โห เป็นระดับลูกคุณหนูนะ เป็นคุณหนูนะ เอาพูดง่ายๆ เป็นผู้ดี เป็นคุณหนู เป็นคนมีรากฐานหรือมีญาติพี่น้องนี่เป็นคนสูงศักดิ์ แต่เวลาโทรไปหา ฮัลโหล โอ๊ย ตายแล้ว เงินหมด เอ้ย เติมเงินให้หน่อยสิ เงินไม่มีเลยว่ะเนี่ย <laughs> เงินโทรยังไม่มีออกเลย ต้องให้คนอื่นเติมเงินให้อะ <laughs> FC ทำไมไม่ใช้รายเดือนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ โทรฟรี เดี๋ยวนี้มันมีโปรนี่นะ จะเลือกเอาเน็ตหรือเลือกเอาโทรฟรีได้หมดนะครับ FC งงไหม งงนี่ แม้แต่เงินเติมมือถือยังไม่มีนะ ภาษาอะไร ระดับเป็นคนร่ำรวย เป็นคนที่สูงศักดิ์นะครับ ใช่ไหม งงไหม งง แอดก็งงเขาเหมือนกัน คนที่สูงศักดิ์ ไปไหนมาไหนก็ FC จ่ายตลอดอย่างเงี้ย มันใช่ที่ไหนล่ะ <laughs> เขาจะต้องไม่พึ่งพาใครเลยนะครับเนาะ เอาไม่รวยได้ไง โอ้โห หม่อมแม่มีเงินเป็นพันล้านนะ โอ้โห ญาติพี่น้องนี่ระดับขี้หมูขี้หมาก็ระดับท่านทูตอะนะ <laughs> ระดับท่านทูต โอ้โห แล้วนับภาษาอะไร ก็แค่ กินอยู่ไปวันวันหนึ่งเราจะไปอาศัยคนอื่นทำไมใช่ไหม เราก็ต้องกินหรูอยู่สบายสิอยู่แพงเลยล่ะพูดง่ายๆอ่ะ อยู่อย่างนี้อยู่ไม่ได้หรอกนะมันต้องโอ้โหกิน ล็อบสเตอร์ นะหรือว่า อาหารแบบโอ้โห อาหารฮ่องเต้เลยอ่ะกินแบบคนรวยอ่ะ หูฉลามอย่างนี้นี่โอ้โหสั่งกินกันไป อาหารอะไรที่มันแพงๆนะครับบอกไม่ถูกแล้วมันแพงเยอะแยะมากมาย คือถ้าขึ้นภัตตาคารแล้วนี่มันสุดยอดทางนั้นนะครับ หรือว่ากินกระเพาะปลานะครับ ตัวละเป็นแสนเป็นไง มันสุดยอดแล้ว FC เพราะฉะนั้น เราจะเชื่อถือเขาหรือเปล่าล่ะ ที่เขาพูดมาเราเชื่อเขาได้ไหมล่ะ แอดไม่เคยเชื่อเขาเลย FC แล้วมันก็ไม่น่าเชื่อด้วย เพราะว่าพฤติกรรมปัจจุบันเนี่ยมันย้อนแย้งกับคำพูดไง อยู่แบบพื้นๆไม่มีอะไรเลย โอ้ ไม่อยากพูดนะครับ FC เราเห็นตัวตนมาเยอะแล้ว โปรดอย่างง เธอพูดถึง เมื่อชาติ ที่แล้วครับ <laughs> เหรอ อ๋อ พูดถึงชาติที่แล้วเหรออุ้ยตายแล้ว เป็นไปได้เหมือนกันก็เป็นไปได้นะ แต่ชาตินี้ทำไมยากจนแท้นะครับFC อย่างเดียวเลยช่วงนี้นะครับ ก็แปลกนะ FC เขาก็เลี้ยงจริงๆนะ เปรทุกอย่างอาหารการกินไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ไม่ว่าจะเป็นนู่นเป็นนี่เนี่ยเขาก็เลี้ยงตลอดนะ เขาก็ช่วยตลอดเหมือนกันนะ ไม่เข้าใจตรงนี้แหละ เขาก็มีคนที่เห็นใจคนที่เข้าใจเขาอยู่นะทั้งนั้นเขาเป็นคนกันอย่างนั้นนะ เป็นลักษณะนั้น จะทำอะไรจะเป็นแบบไหนนี่ FC ก็สนับสนุน ไม่เข้าใจ แอดไม่เข้าใจมากๆเลยเรื่องนี้นะครับ เขายังไปหลงไหลอยู่ได้ ทั้งที่คำพูดเขาก็เป็นแบบนั้นนะ จิตจลักษณะมันเป็นยังไงแบบไหนเนี่ยแอดไม่รู้แล้วว่า FC เขาชอบในคนในลักษณะนั้นมาก ในพฤติกรรมขนาดแบบนั้นนะ ไม่ได้ทำมาหากินเป็นจิตจลักษณะเป็นหลักแหล่ง ไม่มีธุรกิจ ส่วนตัว ไม่ได้ทำงานให้มันจิตจลักษณะอะไรอย่างเงี้ย มันงงค่อนข้างงงไง FC งงมาก ก็แปลกใจอ่ะ คุณสมหมายนะครับ สวัสดีครับผมนะครับ คุณเฉลิม คุณเจริญพงศ์นะครับ สวัสดีครับผม ก็หลายๆท่านนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ FC นี่แหละ FC เอ้ยนะครับ คุณสุชาตินะครับ สวัสดีครับผม คนศีลเสมอกันนะ นั่นนะสิ แล้วก็แฉกันมันอยู่นั่นไง <laughs> นะ ต่างคนต่างแฉกันไปแฉกันมานี่เรารู้เลย เราดูเลยคราวนี้แหละ อุปนิสัย คำพืช นะ แล้วก็ประวัติเป็นมายังไงแบบไหนเนี่ย โอ้โห บางคนก็ออกมาบอกพอเถอะ อย่าแฉกันเลย ยิ่งแฉยิ่งเห็นนะ FC ยิ่งแฉเราก็ยิ่งเห็น ยิ่งดี เพราะพวกนี้เขาแฉกันละเอียดนะ แฉลึกมาก เรื่องเก่าๆเนี่ย บางทีเราก็ลืมไปแล้วแหละ ถามว่าเราเคยผ่านไหม เคยเห็นเคยผ่านมาอยู่แล้ว เพราะว่าเราอยู่มาตั้งแต่แรกๆเนาะ 4-5 ปีนี่มันก็ไม่น้อยนะ พูดถึงไม่น้อยนะ ที่ผ่านมา เราก็เห็นอยู่แล้วว่า คนพวกนี้เขาเข้ามา เขาหวังอะไร เขาทำอะไร เขามาช่วยอะไรบ้าง เห็นไหม ขนาดฝั่งเดียวกันเขายังบอกเลย ไม่เห็นมันช่วยอะไรเลย จะบอกว่ามาช่วยช่างใหญ่ มาช่วยช่างใหญ่ ไม่เห็นมันจะช่วยอะไรสักอย่างเลย <laughs> เอ้า เขาไม่รู้เลยว่ามาช่วยหาเงินนะ แต่เขาไม่ได้ให้เงิน เขามาช่วยหาเงินนั่นแหละ แต่ไม่รู้เขาให้หรือเปล่าหรือยังไงไม่รู้ แต่ที่ว่ามาหาเงินนะใช่ ถูกไม่ผิดเลย เขามองเห็น ช่องทางเลยแหละ เขาเข้ามาเนี่ยเขามองเห็นช่องทางเลยว่าจะได้ยังไงแบบไหน มองเห็นช่องทางเลย เขารู้แล้วว่าเข้ามานี้มันต้องได้แบบนี้ หา รวบรวมยังไง แบบไหนนะครับ คุยกับช่างใหญ่มั่งหรือเปล่าหรือยังไง นะ เห็นไหม ชัดเจนไหม FC ไม่เห็นเลย แอดก็ไม่เห็นเขาช่วยเป็นชิ้นเป็นนะ ปัจจุบันนี้เลยอะมายันปัจจุบันเนี่ย มีผลงานอะไรมั่งอะเอาง่ายๆดีกว่า เห็นไหมเป็นชิ้นเป็นอันเป็นรูปธรรมอะ เสียงหายเหรอ ไม่รู้หายจริงหรือเปล่าเนี่ย หายจริงหรือเปล่าเนี่ย จะเอาเป็นแบบเก่าอยู่แล้วมั้งเนี่ย FC เป็นเหมือนเก่าอีกแล้ว แย่นะ เสียงสะดุดใช่ไหม ดีขึ้นไหม ตอนนี้นะครับ ฮัลโหล test test เบื่อ มันออกมาจากเครื่องรับอ่ะ เมื่อวานก็เป็นนะครับ เสียงสะดุดใช่ไหม เมื่อวานก็เป็น เบื่อมันเป็นแบบนี้แหละ เสียงหายเหมือนเดิมเหรอ จะบูตยังไงดีวะเนี่ย เป็นไงบ้างนะครับ FC เป็นไงบ้าง โอเคไหม โอ้โห เหมือนเดิมเลยดีกว่า เซ็งเป็ด <laughs> เออ เสียงมันหายหายใช่ไหม ขาดขาดหายหายใช่ไหม นั่นน่ะสิ มันเบื่อเหมือนกันนะแบบนี้นะ FC นะ เบื่อมากๆ คือไม่อยากจะลงใหม่แล้วขึ้นใหม่ มันแก้ลำบากเหมือนกัน มันมีที่ต้นนี่แหละ ก็นั่นน่ะสิ เบื่อเลย